ดอกไม้ก็ยังชูช่ออย่างโดดเดี่ยวอยู่นะคะ หอมจัง กลิ่นหอมอ่อนๆของเขานะคะ เป็นสีม่วง ม่วงครามเลยนะคะเจบอกเลยว่าเขาเป็นม่วงคราม ถ่ายทำคลิปนี้ไม่สามารถจะตั้งกล้องแนวนอนได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เจเจเฝ้าต้นนี้อยู่ นานมากนะคะ นานมาก พูดตรงๆว่านานมาก มาทีไรก็แบบ ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ต้องรอให้เขาบาน พอบานเขาก็มีอยู่ช่อเดียวนะคะ สูงๆนะคะ บานอยู่ช่อเดียว ลักษณะต้นจะเป็นพุ่มนะคะเพื่อนๆ ลักษณะต้นจะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนผักกาดนะ เหมือนผักกาด ใบหยิกบ้านเรานะคะเนี่ย เจเจคิดว่าจะ มารอให้ อีกช่อหนึ่งเข้าบาน แต่คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าดูแล้ว ไม่สามารถจะบานพร้อมกันได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะอะไรเหรอคะ ช่อนี้ที่เกิดนะคะ ที่บาน เนี่ยค่ะ ที่พื้นก็กำลังร่วงนะคะ เนี่ย เราจะดู ร่วง เพราะฉะนั้นเจเจคิดว่า ดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยก็คือเขาจะเกิดเป็นช่อๆไม่พร้อมกันนะคะ สังเกตดูหลายรอบแล้วนะคะ เจเจมานั่งสังเกต อยากจะเอาแบบ ภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่ก็เฟลมาเป็นอาทิตย์นะคะ เอาพูดตรงๆเลย มีอีก 3-4 ต้น ต้นหนึ่งก็ คือ <laughs> ต้นเล็กนิดเดียว แล้วก็ดอกนี่ก็โรยไปหมดละ เกือบหมดนะคะ แต่ไม่สวย <coughs> ขอโทษค่ะ แล้วก็ อีกต้นหนึ่งก็จะอยู่ข้างล่าง เก้าอี้นั่งเล่นนะคะ ในสวนในที่นี่นะคะ ปรากฏว่า ออกดอกแล้ว ต้นใหญ่นะคะ เป็นพุ่มใหญ่เหมือนต้นนี้นะคะ ดอกเขาไม่สวยนะคะ ไม่สวยเลย ต้นนั้นเนี่ยเจเจรอนานมาก รอเป็นอาทิตย์นะบอกตรงๆนะคะ เจเจรอเป็นอาทิตย์เลย ไม่สมความปรารถนา แต่ก็ถือว่ายังโชคดีนะคะ ที่มาเจอต้นนี้ ถึงจะมีอยู่ช่อเดียว แต่เขาก็สมบูรณ์นะคะ เพิ่งมาเรื่อยๆนะ โทษนะคะ ภาพไหวไปไหวมา เพราะว่า มันต้องถ่ายแนวตั้งแล้วก็ เจเจปะทะกับ แสงแดดเสียงก็จะเริ่มหายแล้วนะคะ พยายามถ่ายให้จบ ท้องก็ร้องอีกนะ จะมาหิวอะไรตอนนี้เนาะ ถ้าถ่ายที่แสงแดดจ้าเนี่ย การมองเห็นของเจเจนี่จะไม่ค่อยชัดนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่ากันเนาะ ค่ะเพื่อนๆเรามาต่อกันนะคะ ช่วงแรกกับช่วงที่สองอาจจะดูแตกต่างกันหรือเปล่าเจเจไม่แน่ใจนะ แต่ว่า ก็ เพราะว่าช่วงแรกนะคะ3 นาทีแรกอ่ะ เจเจถ่ายตอนที่ ว่าไงอะ ตอนที่แดดจัดมากเลยนะคะ แล้วทีนี้เครื่องมันก็ร้อน พอเครื่องร้อนปุ๊บเนี่ย ทำให้ กล้องเนี่ยดับไปเลยค่ะ ดับไปโดยอัตโนมัติ โหเครื่องร้อนมากๆ นี่ก็เป็นประสบการณ์นะคะว่า ถ้าเราจะ ไปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ต้องดู เขาเรียกอะไรนะ ภูมิอากาศอุณหภูมิด้วยนะคะ ถ้าร้อนเกินไปก็ไม่ควรจะไป ออกไปถ่ายทำนะคะ จะทำให้กล้องหรือมือถือเนี่ยเสียหายได้นะคะ ถ้ากล้องเสียนี่แย่เลย เพราะว่าทุกอย่างเจเจยังเซฟอยู่ในเครื่องอยู่เลยนะคะ แล้วก็มาดูต่อนะคะสำหรับดอกไม้ กลุ่มนี้ก็ยัง คงความสวยงามอยู่เดี๋ยว ปกติถ้านี่แสงจ้าไปนะคะ เดี๋ยวเจเจขอซูมนะ โอเคค่ะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ก็สวยค่ะ สวยมาก ขอจับตรงนี้แล้วกัน โอ้เห็นชัดมากเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกจะมีขนเล็กๆด้วยนะคะ ลักษณะดอกเนี่ยเจเจว่าเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวเลยนะคะ เหมือนเคียวไหมฮะ รูปร่างลักษณะ นะคะ เหมือนเคียวมากเลย เดี๋ยวเจเจ ขออนุญาตปรับดอกแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เดี๋ยวนะคะ อาจจะไหวนิดนึงนะ ต้องการให้เห็นชัดนะคะเราไปดูช่อนี้ก่อน เจเจเอาดอกหนึ่งออกไปนะคะ จะได้เห็นลักษณะชัดนะคะว่า เหมือนเคียว ดอกก็จะใหญ่ อยู่ที่ประมาณน่าจะ2 เซนติเมตรนะคะเพื่อนๆ2 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ขยายก็เลยดูใหญ่นะคะ แป๊บหนึ่งเจเจทำให้ชัดๆหน่อย โอเคแบบนี้คงได้มั้งเนาะ รูปร่างเขาก็ เหมือนที่เจเจให้ดูนะคะว่าเขาก็เหมือน กลุ่มผักกาดนะคะเห็นไหมคะ ใบ ไม่ทราบว่าทานได้หรือเปล่าเจเจก็ยังไม่ได้เข้าไปดูข้อมูลนะคะว่า ทานได้หรือเปล่า ดอกไม้ป่าก็จะวนเวียนอยู่ที่สีแบบนี้ละค่ะ สีม่วง สีคราม สีเหลือง สีชมพู จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็แค่มาเก็บ พันนี้นะคะ เพราะว่าเจเจลืมชาร์จนะคะ พอดีมีคนเขาเดินเล่น แต่แป๊บหนึ่งขอตั้งกล้องดีๆโอเค
Warum willst du überhaupt mit Klamotten ans Wasser, ist die Frage. Warum du mit Klamotten ans Wasser willst, ist die Frage. Warum fragst du das?
Morgen.
Hallo?
Mama, wo hat angefangen zu blitzen?
Da ist er.
ไปแล้วทีนี้พูดได้ ดอกไม้ก็เริ่มที่จะวายแล้วนะคะ วันนี้เอาพูดค้างไปวันนี้ก็คงจะไม่ได้ ไปไหนไกลมาก เพราะว่า ลืมชาร์จแบต นี่ก็มีแค่ 40% ก็โอเค แล้วก็จะเอาแค่ 40% เนี่ยเนาะ แสงจ้าเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ดี แล้วก็มี ดอกไม้ที่กำลังขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะกำลัง อยู่ไหนละ นี่ค่ะ ไม่ทราบว่า มันคือดอกที่เจเจเคยถ่ายหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ก็รออีกประมาณสัก 2-3 วันเดี๋ยวเจเจมาดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นดอกไม้ที่ยังไม่ได้ทำคลิปก็จะ ทำคลิปนะคะ ยังสวยค่ะยังสวยเหมือนเดิมรูปร่างเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวเหมือนที่เจเจบอกไปนะคะ โชคดีนะที่เขาไม่ร่วงไปแล้วนะคะเห็นไหมคะลักษณะเหมือนเคียวจริงๆเคียวเกี่ยวข้าว สีม่วงสวยนะคะสีม่วงอันนี้จะเหมือน ไม่ใช่ดอกอัญชัน ดอกอัญชันก็คงจะเป็นสีม่วงแก่ๆใช่ไหมคะสีม่วงเข้มๆ แต่นี่จะเป็นสีม่วงที่ สวยมากค่ะเปรียบได้กับดอกอะไรนะของประเทศไทยอะดอกอะไร พูดไม่ถูกนะคะเพื่อนๆเพราะว่าที่เจเจถ่ายเนี่ยเหมือนเคียวนะคะที่เจเจถ่ายนี่มันจะ สีมันจะไม่ตรงกับ ตัวจริงเขาสักเท่าไหร่นะตัวนี้ตรงค่ะตัวนี้ม่วงตรงอยู่ เพราะว่าเป็นที่แสงนะคะปรับแสงปุ๊บมันก็ชีวิตเปลี่ยนเลย โอเคค่ะกลัวเพื่อนๆเบื่อแล้วก็เดี๋ยวเจเจต้องไปทำธุระนะคะ ขอ นี่มันคืออะไร เจไม่รู้ว่าเจเจเจออะไร โอเคค่ะบ่นอยู่คนเดียว <laughs> ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะคะแล้วก็ ดูแลสุขภาพกันนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ